โอเคครับเดี๋ยวเราพาทุกคนมาฟังเสียงท่อ คันนี้นะครับผม ท่อแอโร่นะครับผมปลายปล่อย ยังรอ เดือนใหม่ ดูนะครับ โอ้ จัด โคตรดัง โคตรลั่นนะครับผมแอโร่ดังกว่าอาคาโควิกเยอะมากนะครับผมก็ สุดจัดอะ น่ามียายกล้วยไหมพี่เอ้ยยายแก้วยายกล้วย คันนี้มียายแก้วไหมพี่ท่ออะ มีเหรอนี่ขนาดมีนะ โอ้ แต่สุดจริงครับผม ก็ยังไงครับผมใคร อยู่แถวมหาชัยหรือว่าอยู่แถวกรุงเทพนะครับขี่รถมารวมกันได้ครับก็เดี๋ยวเรารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปดู R3 ตัวที่ หล่อๆสวยๆของคนสวยดีกว่านะครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย ถ่ายแพ้รถเลยพี่ถ่ายแพ้รถเลย